BMW M Hybrid V8 รถแข่งสำหรับยุคใหม่ ตัวแข่งจาก BMW M Motorsport เพื่อลงแข่งขันในสนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการแข่งขันรถโปรโตไทป์ระดับนานาชาติ เพื่อชิงชัยกับสุดยอดทีมแข่งที่ดีที่สุด ชัยชนะครั้งใหญ่ครั้งล่าสุดของรถโปรโตไทป์จาก BMW เกิดขึ้นในปี 1999 เมื่อรถ BMW V12 LMR คว้าแชมป์ในรายการ 24 Hour of Le Mans ตัวรถ BMW M Hybrid V8 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo 4 ลิตร รหัส P66/3 รอบเครื่องยนต์สูงสุด 8,200 รอบต่อนาที หัวฉีด Direct Injection แรงดันสูง 350 บาร์ พร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเสริม กำลังรวมประมาณ 700 แรงม้า พื้นฐานเครื่องยนต์มาจาก BMW M4 DTM ในปี 2017 และ 2018 ผ่านการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อให้ตรงตามข้อกำหนดของระบบขับเคลื่อนไฮบริดแบบ LMDH แชสซีนั้นสร้างขึ้นโดยพันธมิตรใกล้ชิดอย่าง Dallara ผู้เชี่ยวชาญด้านรถแข่งจากอิตาลี ลวดลายของรถที่ถูกเรียกว่า Inception ได้ผสมผสานธีมของความเป็นดิจิทัลและมิติเข้าไว้ด้วยกันในรูปแบบของโมเสส ในครั้งนี้สัญลักษณ์ M มาในรูปแบบ 3 มิติคล้ายพิกเซลที่นูนออกมา แนวทางนี้สร้าง layout โดยรวมที่ไม่สมมาตรให้กับตัวรถ ซึ่งยังรวมถึงส่วนหน้าสีดำด้านแบบไม่สะท้อนแสงบริเวณด้านหน้าคนขับ เพื่อช่วยให้พวกเขามีสมาธิในการมองไปข้างหน้า สำหรับพื้นที่สีเข้มของลวดลายจะไม่มีการติดฟิล์มใดๆ เพื่อให้เห็นโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ของจริง และยังช่วยประหยัดน้ำหนักไปได้ในตัวอีกด้วย BMW M Hybrid V8 เป็นมากกว่าแค่รถแข่ง แต่มันคือการปูทางไปสู่อนาคตแห่งพลังงานไฟฟ้าของ BMW M โดยแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า M Power ในรูปแบบขุมพลังไฟฟ้าจะเต็มไปด้วยไดนามิกและอารมณ์ได้มากเพียงใด CEO BMW กล่าว